Learning Management System นะ หรือ แอล เอ็ม เอส นะ ภาษาไทยน่าจะแปลว่าระบบการจัดการการเรียนรู้นะ ระบบการจัดการการเรียนรู้หรือว่าเรียกทับศัพท์เป็น แอล เอ็ม เอส นะฮะ ในช่วงหลังโควิดเนี่ยก็ เอ่อเป็นที่นิยมกันมากขึ้นนะ เดิมเราใช้แบบชั้นเรียนอย่างเดียวคือ face to face ปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ เอ่อการเรียนออนไลน์เข้ามาผสมผสานมากขึ้นนะฮะ สำหรับ แอล เอ็ม เอส เนี่ยที่ดังๆก็มีหลาย หลาย เอ่อ ยี่ห้อด้วยกันอย่างเช่น Moodle นะในต่างประเทศเนี่ย Moodle ดังมาก แล้วก็ Blackboard นะ อันนี้ตัวฟรีหมดเลยนะ แล้วก็ตัว Zoom Zoom Google Meet นะฮะ หรือ Google Classroom Google Meet Zoom นะฮะ หรือ Skype นะฮะ มันจะฟรีอยู่หนึ่งชั่ว หนึ่งชั่วโมงนะ และจำกัดจำนวน หนึ่งร้อย ผู้เข้าร่วมนะ ที่นิยมใช้กันมากจริงๆก็จะเป็นของเดิมนะฮะ Microsoft Teams นะ ของ Microsoft แล้วก็ Google นะ ตระกูล Google นะฮะ ในช่วงก่อนเนี่ย Microsoft เขา Microsoft Teams เนี่ยจะนิยมมากกว่านะฮะ หลังจากปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย แล้วก็ช่วงประมาณหลังโควิดเนี่ย Google Meet แซงขึ้นมานะฮะ Google Meet มันเกี่ยวกับเขาเรียกว่า เอ่อ user friendly ก็คือใช้ง่าย มีปุ่มกดเยอะนะฮะ แล้วก็มีปุ่ม แล้วก็ใช้สะดวก แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวฟรีหมดเลยสำหรับถ้าสถาบันการศึกษาเนี่ยใช้ เอ่อ ต้องใช้อีเมลที่เป็น dot ac dot th หรือ dot ac dot edu อะไรทำนองนี้นะ จะใช้ได้ฟรีเลย แต่ต้องมีแอดมินในการควบคุมนะฮะ ก็จะเป็น เอ่อ Google Meet เนี่ยก็จะมาแรงแซงเข้ามา เพราะเขาผนวกกับ Google Classroom ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยฮะ ก็จะใช้ มันใช้ง่ายนะสำหรับคนที่ใช้บ่อยๆ แล้วมันก็จะเกิดความชำนาญกับแบบ แต่ก็เป็นทักษะเดียวกันที่จะไปใช้กับ เอ่อ branding อื่นๆได้ด้วยนะ แอล เอ็ม เอส เนี่ยนะฮะ ปัจจุบันเราเข้าสู่ยุคดิจิทัลแล้วนะฮะ ก็คือการศึกษาออนไลน์และ คือไม่ใช่การศึกษาออนไลน์อย่างเดียว จะเป็นการศึกษาแบบผสมผสานนะ บางทีก็ใช้ศัพท์ว่า blended learning นะ หรือ blended education ก็คือผสมผสานระหว่างออนไลน์ การเรียนออนไลน์ และการเรียนแบบชั้นเรียนนะ face to face learning นะฮะ หรือบางทีก็ใช้อีกศัพท์หนึ่งว่า hybrid นะฮะ hybrid คือลูกผสม ผสมผสานนะ ก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้ที่เป็นลักษณะ anytime anywhere any pace นะฮะ P A C E แปลว่าจังหวะของผู้เรียนนะ ที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้นะ เกิดการสะดวก เกิดความสะดวกสบายนะ โดยเฉพาะ เอ่อ จังหวะของผู้เรียนเนี่ยก็จะมีเป็นลักษณะของผสานเวลาก็คือ เอ่อออนไลน์เข้ามาเรียนในใน real time นะฮะ คืออาจารย์ผู้สอนก็สอนไปแล้วผู้เรียนก็เข้ามาเรียนในเวลาเวลาที่อาจารย์ผู้สอนสอนอยู่ แบบ real time เนี่ยก็ได้ทั้ง face to face นะฮะหรือแบบชั้นเรียนนะ <laughs> บาง บางสถาบันการศึกษาแปล face to face ว่าการศึกษาแบบเผชิญหน้านะฮะ เออมันก็ เออการแปลนะฮะก็ใช้ศัพท์ให้มัน เออเป็นที่นิยมหน่อยก็ดีนะฮะถ้าไปแปลแบบเผชิญหน้านี่ จริง ๆ มันแปลแบบคำว่า face to face แปลว่าการเรียนแบบเผชิญหน้านี่ตรงนะตรงไปตรงมาเลยนะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะไม่เป็นที่นิยมนะ ที่นิยมน่าจะใช้คำว่าแบบชั้นชั้นเรียนเรียนมากกว่าแบบชั้นเรียนนะ face to face อันนี้คือ real time real time นอกนอกจากแบบชั้นเรียนแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถออนไลน์ได้ด้วยออนไลน์ก็คือปัจจุบันเนี้ยปัจจุบันเราก็เรียนออนไลน์กันแบบ มากมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะในชีวิตปัจจุบันเนี่ยนะ สำหรับระดับอุดมศึกษานะฮะ แล้วก็ สำหรับ นอกจากอันนี้คือแบบ real time แล้วยังมีการอีกแบบหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าเป็นจังหวะ จังหวะของผู้เรียนเองก็คือผู้เรียนที่ทำงานด้วยเรียนด้วยเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนเวลาไหนก็ได้นะฮะบางทีติดงานนะมาเรียน เอ่อไม่ไม่ได้แบบชั้นเรียนไม่ได้นะฮะออนไลน์แบบ real time ที่จะโต้ตอบกับอาจารย์นะถ้า real time นี่โต้ตอบกันได้เลยนะก็ถามอาจารย์ได้เลย สอบถามอธิบายกันได้เลย แต่ว่าก็ใช้จังหวะของผู้เรียนเอง จังหวะของผู้เรียนเอง self pace เนี่ยคืออะไรก็คือจังหวะที่เราว่างนั่นเองอะเวลาที่เราไม่ได้ทำงานแล้วเราว่างเย็นๆหรือตอนไหนก็ตามว่างๆเนี่ยเราเรียนเรียนเวลา